นะครับผมไป ต่อ แมงกีซอนนะครับ ก็คือ อยากให้เพื่อนๆแนะนำว่าวงจรมันสมบูรณ์ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเลย ก็เริ่มจาก1นะครับผม1เป็น control charger นะครับ control charger โอเค อันนี้ แผงนะครับผมไฟไปแผง แผงเข้า control ผมจะใช้แผง100 วัตต์ นี่นะครับ แผง100 วัตต์ แผง100 วัตต์นะครับโอเคเข้า control charger ปุ๊บ นี้ แบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่ เดี๋ยวผมใช้70 แอมป์70 แอมป์ โอเค ต่อไปก็คือ ไอ้ตรงนี้นะครับ อันนี้สายบวกนะ นี่บวกอันนี้ลบ โอเคตาม สมมติ แต่ผม จำไม่ได้ว่าฝั่งไหนบวกโอเคบวกลบ อันนี้ครับผมจะต่อ ไอ้ step relay โอเคถ้าแบตมันชาร์จถึงกำหนดมันก็จะทำงานเลยทันทีมันจะไม่มืดนะดิครับ ผมก็เลยต้องมาต่อไอ้ ตัวตัดแสงพระอาทิตย์อีกครับ พอหมดแสงพระอาทิตย์ นี่นะ อย่างนี้นะครับ ต่อไอ้ตัวตัดแสงพระอาทิตย์ก่อน แล้วค่อยต่อออกไป แล้วจะมาเข้า step relay ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยง step relay โอเค แล้ว อันนี้เป็นชุดเครื่องเสียง โอเค ชุดเครื่องเสียงที่จะใช้นำไปต่อ กับแมงกีซอน โอเค อันนี้ เป็นลำโพง ลำโพงนะครับ สายไฟเข้าลำโพง ไอ้ตรงชุดนี้เป็นสายบวกเข้าไอ้ตัวตัดแสงพระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์มาสเต็ปรีเลย์ อันนี้คือสเต็ปรีเลย์นะครับ แล้วอันนี้เป็น สายลบนะครับผมอันนี้สายลบฝั่งนี้ลบ โอเคผมจะดึงสายนี้ มาพ่วงกับไอ้ <coughs> ตัวนี้เลย สายลบออกจากแบตเตอรี่เลยนะครับ ส่วนสายบวก อันนี้ลบนะครับ บวกผมจะนำไปต่อกับสเต็ปรีเลย์อีกขาหนึ่ง ครับ จะเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วอีกขาหนึ่งผมก็จะเอาออกมานี่ โอเควงจรก็จะเป็นอย่างนี้ <coughs> ผม จะตั้งต่ำตัดที่12โวลต์โอเค ต่ำตัดที่12โวลต์ ชาร์จสัก15โอเคแบตน้ำ และพอมันถึง15โวลต์มันจะจ่ายไฟมาทันทีปุ๊บ มันก็จะมาตันอยู่นี่ ตันอยู่ตัวตัดแสงพระอาทิตย์ถ้ายังไม่มืดมันก็จะไม่ปล่อยกระแสเข้าไอ้สเต็ปรีเลย์ ดีไหมครับอย่างนี้ เพื่อนๆนะถ้ายังไงก็ ปุ๊บมาสเต็ปรีเลย์ มันไฟก็ยังไม่เข้านะครับพอดวงอาทิตย์ ตกดิน ปุ๊บมันจะ จ่ายกระแสไฟเข้าสเต็ปรีเลย์ ปัก ไฟบวกก็จะวิ่งผ่านเข้าเครื่อง เครื่องก็จะรันอัตโนมัติ ตั้ง ต่ำ ตัด12โวลต์ อย่างนี้พอใช้ไปเอาสักประมาณ6ชั่วโมง6ชั่วโมงผมว่าถึงแน่นอนพอกระแสไฟถึง12โวลต์ปุ๊บ มันก็จะตัด ก็คือตัดเครื่องก็จะไม่ติด โอเคก็รอเช้าวันใหม่ อย่างนี้ ไม่ต้องไปเปิดนะครับผม แค่ไปดูน้ำ ที่อ่าง แล้วก็จะรันเอาเอง ดีไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยว ลองคอมเมนต์บอกด้วยนะครับถ้าใครมีวิธีดีกว่านี้ อันนี้จะใช้กับเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงที่ไปไต่ แมงกีซอนตามทุ่งนา แค่ไปดูน้ำ พออาทิตย์ตกมันก็จะรัน ทำ เล่นเองเลยครับ พอแบตเตอรี่ต่ำถึง12โวลต์มันก็จะตัด รอวันใหม่วันใหม่ชาร์จ ผมก็จะตั้ง ไว้สัก12โวลต์เหมือนกัน ตั้งเปิดเครื่อง สัก13โวลต์ก็แล้วกันนะ13โวลต์ตั้งเปิด แต่ยังไงมันก็ เกินอยู่แล้ว เปิด พอเปิดปุ๊บมันก็จะมา อยู่ตรงนี้ รอพระอาทิตย์ตกปุ๊บ ไอ้ตรงนี้ค่อยจ่ายไฟเข้าสเต็ปรีเลย์ รีเลย์ก็จะดีดปักทำงาน พอพระอาทิตย์ตกก่อนนะครับ รีเลย์ค่อยจะทำงาน โอเคไหมครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกด้วยนะครับใครมีวิธีดีกว่านี้ โอเคครับสวัสดีครับ